สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเซียนวาริชภูมิมาฝากค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของเซียนวาริชนะคะ เข้าไปที่บน เก้าสี่ ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเซียนวาริชนี่เขาติดต่อกันมาสองงวดแล้วคุณพ่อคุณแม่ มือนี่เซียนส่องได้งวดใหม่มาฝากแล้วเนาะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด ที่จะถึงค่ะ จังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกันเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจทางช่องแน่นะคะ และกับเป็นการให้กำลังใจเซียนวาริชภูมิแน่นะคะ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆค่ะ และก็สำหรับผู้ใดนะคะ เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาเจอนะคะ เพิ่งเข้ามาเบิ่งเซียนส่องใหม่นะคะ ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฝากกดไว้นำแน่ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อค่ะ มีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันทุกมือทุกมือเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นเลขไทยแน่นะคะ จันทร์พุธศุกร์ก็มีเลขลาวโอ้มีแต่ทีดีทีเด็ดทั้งนั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขใครเป็นแฟนตัวเลขนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามทางช่องบุญนำโชคด้วยนะคะปุดาเอ้ยขายของเก่งแถมสั่นผู้เพิ่นมาเบิ่งใหม่ <laughs> มื้อนี้นะคะมาอยู่กับเซียนส่องนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สี่แล้วคุณพ่อคุณแม่คะหลังจากมื้อเช้านี้ก็ลงไปมีแต่ที่เด็ดนะคะต่องวดรัฐบาลไทยของปูซุ่มเงียบก็ลงให้แล้วนะคะ บทสัมภาษณ์เนาะไผรอแนวทางของปูซุ่มเงียบอยู่ฝากเข้าไปฟังเข้าไปเอาเข้าไปเบิ่งได้เลยนะคะ แนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวว่าสั้นตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะ ก็ทีเด็ดเหมือนกันก็ลงให้เรียบร้อยนะคะ ดับบนของพอรอยเอ็ดกัจัดให้แล้วนะคะไผยังบ่เห็นยังบ่เบิงนะคะ อาจจะพึ่ง กลับจากเบิงหมอลำกลับจากเอาบุญนะคะพึ่งกลับถึงบ้านว่าสั่นคงแต่ได้มาเปิดเบิงเซียนส่องคงแต่เห็นคลิปแรกที่ลูกหลาได้ลงคลิปอื่นๆไปละมือนี่นะคะ ลงไปแล้วสามคลิปแล้วคุณพ่อคุณแม่เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ดูแล้วดูอีกได้สำหรับแนวทางตัวเลขคลิปใดที่เซียนส่องลงไปแล้วนะคะสิอยู่ในช่องตลอดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเบิงได้ จักรอบก็ได้เออแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าถ้าไม่เบื่อเซียนส่องพูดบ่อยก็ดูแล้วดูอีกดูซ้ำดูซ้อนได้นะคะ ระบบเพิ่นบ่ว่าหยังเนาะเราไปเอาแนวทางตัวเลขได้เลยค่ะอ่ะวนมานะคะคลิปนี้นะคะทีดีทีเด็ดของเซียนวาริชภูมินะคะก่อนสิเบิงงวดใหม่โชว์หลักฐานเก่ากันก่อนแน่จักหน่อยน่าจับตามองในส่วนแนวทางของเซียนวาริชภูมิค่ะ มีหลายแนวทางตัวเลขที่เรานะคะควรจะจับจ้องจับตานะคะก็คือ บ่ว่าสิเป็นเลขติดบนล่างเนาะหรือว่าหลักหน่วยแม่นๆนะคะเลขติดบนล่างนี่นะคะตั้งแต่นำเสนอมาเซียนส่องยังว่าบ่พลาดเลยแล้วก็หลักหน่วยเหมือนกันนะคะบางงวดมาทั้งหน่วยบนหน่วยล่างบางงวดบ่แม่นอันนี้ดอกเข้ามาตลอดหั้นนะเนาะอ่าเหมาะสำหรับ เอฟ ซี ที่มีโตดีโตเด็ดเม็ดเดียวมีเลขเด็ดๆหนึ่งตัวหนึ่งเม็ดนะคะแล้วบัดนี้อยากถือเลขจับคู่บัดนี้เออมีสำนักใดน่ะหลักหน่วยแม่นๆแน่เซียนส่องออกมาให้แม่แน่น่ะนี่เลยค่ะแนวทางของเซียนวาริชน่าสนใจมากๆแล้วงวดเมื่อกี้นะคะบอแมนตะเขาตะเลขติดบนล่างเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์กะเขาเลขหลักหน่วยแม่นๆกะมานะคะจับคู่ของเซียนวาริชภูมินะคะบอกว่าเลขบนมีหนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่เก้าสี่แปดสี่ผลปรากฏว่าเลขบนออกแปดเก้าสี่ฮันเดแนวทางของเซียนวาริชก็เลยเข้าเต็มๆตรงๆนะคะมาบนตามที่คาดการไว้นะคะแล้วคือจังที่เซียนส่องบอกแต่ต้นคลิปสองงวดติดแล้วงวดวันที่หนึ่งมีนานะคะเขาเก้าสี่บนสำหรับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะแนวทางของเซียนวาริชเข้าไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ล่างนะคะงวดก่อนงวดก่อนๆนั่นเขาล่างงวดล่าสุดเข้าบนมาลุ้นกันงวดนี้ว่าจะเป็นจังใดตัวเลขมีให้เบิ่งแล้วนะคะควรสิจับตามองตัวใดเนาะนี่เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาสี่เนาะเลขติดบนล่างเข้าเก้านะคะเข้าเก้าบนค่ะอ่าห้าก็มีตัวนี้โอ้ยเลขติดบนล่างนี่มาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้คุณบอกคุณแม่มีทั้งเก้าบนห้าล่างนะคะส่วนหลักหน่วยแม่นๆนี่เนาะทั้งบนทั้งล่างเป็นเลขสี่ประสันในงวดนี้ก็เลยเข้าที่เลขสี่ตัวเดียวอ่าอ่ะเบิ่งงวดใหม่กันเลยดีกว่าทวนอันเก่าแล้วนะคะเว้าหลายมันจะใหญ่ห้างนะคะ เอฟ ซี ก็รอคอยเห็นถามกันเข้ามานะคะเซียนส่องก็ตามให้อยู่แต่เซียนวาริชภูมินะคะเพิ่นพึ่งว่างนะคะคงจะได้แนวทางในมือนี้กะถือว่าบ่ซาจนเกินไปเนาะวันนี้ก็วันที่แปดนะคะกลางงวดกลางโค้งนะคะทันอยู่เนาะเดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนตัวเลขจักข้าวนะคะอ่าเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะหยุดกล้องไปเขียนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะโชว์ตัวเลขให้ดูเนาะแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่อ่าอย่าเฝ้าแคปหน้าจอแล้วนี้ไปนะคะฟังเซียนส่องอธิบายแน่จากข้าวจากวางนะคะเพราะว่าตัวเลขของเซียนวาริชภูมินะคะมันมีหลายแนวทางหลายตัวเลขที่ต้องอธิบายเนาะแล้วก็มีคำกำชับมานะคะเซียนวาริชนะคะมีตัวดีตัวเด็ดมากำชับในคลิปนี้พร้อมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถาฟังพร้อมเนาะอ่าไม่ใช่ละเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขอขีดตัวเน้นสักครู่นะคะ อืม อืม อ้าวคือดังไทละโตนี่โอ้อะบ่เป็นหยังนะคะดังบ่ดังกะว่าแต่มันมานะคะก็ให้ถือโลดทันเถาะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะนี่ค่ะนะคะ ฟังเซียนส่องอธิบายแน่จักหน่อยเนาะอย่าเฝ้าแคปแล้วนี้หายไปนะคะคุยดูกันก่อนนะคะ สำหรับแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะรัฐบาลไทยนะคะประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะ เบิ่งโตเลขก่อนนะคะงวดนี้เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้า เซียนวาริชบอกว่าเด่นแห้งคือเลขหนึ่งค่ะ ถัดมาค่ะบรรทัดที่สองนะคะเลขติดบนล่างนะคะเป็นแต่เอาไปเฮ็ดตัวประกบดีดีคุณบอกคุณแม่คะงวดนี้นะคะเฮ็ดออกมาแล้วได้เลขศูนย์เลขสามและก็เลขเจ็ด เด่นมากพิเศษคือเลขเจ็ดค่ะ ส่วนถัดมานะคะบรรทัดที่สามนะคะหลักหน่วยแม่นๆนะคะเข้ามานี่ยังบ่หลุดจากเทือนะคะคุณบอกคุณแม่ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะในงวดนี้ได้มามีเลขหนึ่งค่ะเลขสองเลขสี่เลขห้าเลขแปดค่ะ นี่คือสูตรหลักหน่วยแม่นๆค่ะ บาที่นี้มาเบิ่งจับคู่บนนะคะชุดบนที่เซียนวาริชจับมาให้นะคะ มีเจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า กันไปที่เจ็ดสี่กับเจ็ดแปด เซียนวาริชบอกว่าถ้าสิให้เน้นให้นะคะถ้ายังว่ามันหลายเกินไปชุดบนเน้นไปที่เลขเจ็ดหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดเก้าค่ะ ส่วนชุดล่างบาทที่นี่คุณพ่อคุณแม่คะ ล่างนะคะจับคู่มาให้เลยนะคะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า กันไปที่แปดสี่ค่ะ ส่วนโตเน้นนักนะคะอัดหนักๆล่างอย่างเดียวนะคะฟันเน้นสองหางก็คือเซียนวาริชนะคะเพิ่นเน้นไปที่เลขแปดหนึ่งและก็แปดสามค่ะ นี่คือแนวทางในงวดนี้ทั้งหมดทั้งมวลของเซียนวาริชภูมิ ที่ดีที่เด็ดนะคะที่เซียนส่องบอกว่าเซียนวาริชฝากมาบอกนะคะถ้าใครอยากได้ตัวเด่นนะคะเสี่ยวไปเมื่อยไปแลนฟันเม็ดเดียวเลขยังเด่นแห้งที่สุดคือเลขเจ็ดวสันคุณพ่อคุณแม่คะบอกว่าเลขเจ็ดนะคะตรงกันหลายสูตรมากๆนะคะงวดนี้นะคะสิบหกมีนาคมหกแปด เจ็ดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะบอแน่ใจอาจจะมาบนคือจังเซียนวาริชจับไว้นี่บอเออหรือสีล่องลางกลับเป็นไปได้เบิดนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเลขเจ็ดดูนะคะเอาเลี้ยวไปไปเห็นแนวทางของปูซุมเงียบกะเด่นเจ็ดลางที่บาทนี่อ้าวคือมาตรงกันเถอะบาทนี้ปูซุมเงียบกับมั่นใจคือกันที่คุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขเจ็ดบ่แน่นะคะเพิ่นเฮ็ดคนละสูตรนะคะแต่ว่ามันมาตรงกันไม่แน่เหมือนกันนะคะงวดนี้เจ็ดอาจมาเหมือนที่เซียนวาริชว่าไว้ก็ได้นะคะ มีมากับบ่มาหั่นละตอนนี้นะคะห้าสิบ ห้าสิบนะคะเปอร์เซ็นต์ทอกันเพราะว่าเลขมันยังบ่ออกค่ะทุกเลขนะคะสามารถมาได้เบิดบ่ว่าสิเป็นเลขศูนย์ฮอดเลขเก้าเนาะมาได้ทุกตัวเลยนะคะบ่มีไผสิไปฮู้อนาคตว่าตัวใดสิมาแท้หรือตัวใดสิบ่มาบ่มาแท้นะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ วิเคราะห์ไตร่ตรองเบิ่งใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเบิ่งนะคะมักนำเป็นตะคือก็ค่อยจัดถ้าบ่มักก็ผ่านไปนะคะแต่เซียนส่องว่าตัวเลขในงวดนี้ของเซียนวาริชก็ส่งคืออยู่ดีคุณพ่อคุณแม่ เว้าถึงเนาะเลขล่างนี่นะคะแปดสามนี่เซียนส่องได้ยินมาหลายแล้วงวดนี้คือส่งดังเป็นพิเศษสำหรับเลขแปดสามไม่รู้จะมาหรือไม่มานะคะก็ ยังบ่ฮู้คือเก่าอีกละเออแต่ว่าหังเว้าสู่ฟังซื่อๆนะคะว่าได้ยินว่ามันมาแห้งว่าซั่นเลขแปดสามจักเลขอิหยังดอกมาแต่ไสก็บ่รู้แต่เห็นหลายๆกระแสนะคะค่อนข้างไปในทิศทางกับเลขแปดสามแห้งในงวดนี้อะจังใดกะคอยมาลุ้นกันแล้วกันเนาะสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะคะอ่ะ แนวทางตัวเลขของเซียนวาริชก็ชัดเจนตามนี้นะคะจัดให้แล้วตามให้แล้วนะคะขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่จะชอบหรือไม่ชอบนะคะแนวทางดีๆเจ้าของตัวเลขเพิ่นกล่าวมาแบ่งปันเพื่อหวังว่าอยากให้ทุกท่านทุกคนโชคเฮงโชคมันทันละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนจริงนะคะขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาด้วยสักนิดหนึ่งนะคะจากในคลิปนี้เซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะคลิปหน้าแนวทางหน้ายังมีที่ดีที่เด็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่บ่ว่าสิเป็นสายด่วนเต้าปูนนะคะถามไปบ่มีไผตอบมาบ่มีไผรอเลยคือสิบ่ได้นำเสนอดอกล่างอย่างเดียวของเพิ่นหั่นน่ะได้มาแล้วดิงวดนี้นะบ่มีไผอยากได้บ่สันนี้เซียนส่องว่าคือบ่มีไผคอมเมนต์บอกเซียนส่องแหน่แล้วก็มีแนวทางอ่า เออเซียนส่องไปได้อันนี้มาคุณบอกคุณแม่อุ้ยที่เด็ดคักนะคะ เลขเด่นสามโตนะคะสามโตตรงๆเพิ่นเข้ามาสามงวดติดแล้วดิ มีเลขอยู่แค่สามหางนะคะสำหรับเลขสามโตบนมีตัวเด่นบนมาให้แล้วก็มีเลขสามตัวบนมาให้เข้าสามตัวตรงมาสามงวดแล้วคุณบอกคุณแม่อยากได้บ่เออบ่ธรรมดานะคะงวดนี้หรือสิเข้าอีกนี่ถ้าเฮาได้เบิ่งได้เห็นนี่สามหางนี่ถือว่าบ่หลายนะคะเซียนส่องว่าถ้าผู้ใดอยากได้คอมเมนต์บอกแหน่จะสิเอามาให้สู่เบิ่งแม่นอยู่เซียนส่องเห็นงวดเมื่อกี้คิดว่ามันสิบ่แม่นดอกถือของเพิ่นอีหลีบัดเนี่ยโอ้ยยังก็สิแม่นแท้ซั่นดิบัดนี้งวดใหม่ได้มาแล้วอยากได้บ่ถ้าอยากได้คอมเมนต์บอกกันนะคะเสียวสิเอามาสู่เบิ่งดอกเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮาคอยไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ